ขอโทษนะครับ
เอ่อ
ไม่ต้องพูด วันนี้โชคดีอะ ได้เงินทั้งสี่พัน ถือว่า หมอดูทักว่าฉันจะมีโชคมีลาภ เอาไหมฉันแบ่งให้
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
งั้นก็ตามใจ กระเป๋ายังสภาพดีอยู่เลย อ่ะเอาไปสิ ฉันให้
เออคือ
เอาไปเถอะนาเขาไม่รู้หรอก
นั่นมันกระเป๋าเงินผมเนี่ย
เออ
เงินผมหายไปไหนหมด
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะผู้หญิงคนเมื่อกี้ต่างหาก
ไหน ผู้หญิงคนไหน ไม่เห็นมีเลย
ฉันไม่รู้จักเขาจริงๆนะคะผู้หญิงคนที่เขายืนอยู่ข้างๆเขาเก็บได้แล้วเขาเงินคุณไปด้วย
อย่ามาโกหก คุณเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม เอาเงินผมคืนมาเลยนะ
แต่ฉันไม่รู้จักเขานะ
งั้นคุณมากับผมนะ ไปคุยกันที่โรงพัก
หยุดนะ นี่จะทำอะไรอ่ะ
ก็ผมทำกระเป๋าตก แล้วผู้หญิงคนเนี้ยขโมยเงินในกระเป๋าผม เงินผมไม่เหลือเลยสักบาทเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาไปนะ
แล้วคุณจะพาน้องเข้าไปไหน
ก็ไปโรงพักไง
แน่ใจเหรอว่าจะไปโรงพัก แล้วทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจแล้วให้ตำรวจมาที่นี่ หรือว่าคุณจะพาน้องเข้าไปที่อื่น งั้นเดี๋ยวฉันโทรให้นะคะ
เออนี่มันเรื่องอะไรกันคะฉันสับสนไปหมดแล้ว
สองคนนั้นเขาเป็นพวกเดียวกัน เขาจะพาคุณไปที่ไหนก็ไม่รู้ ดีนะคะที่ฉันมาเห็นก่อน
เอ่อยังไงก็ต้องขอบคุณคุณนะคะที่ช่วยฉัน
คราวหน้าคราวหลังก็ระวังด้วยนะคะ แถวนี้มันอันตราย คุณก็ไม่ควรมาเดินคนเดียวนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ
เอ่อคุณคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออฉันขอติดรถไปด้วยคนได้ไหมคะ
ได้สิคะ ฉันก็ว่าฉันจะชวนคุณอยู่พอดี งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะ
อ้าว เธอนี่เอง เป็นไงบ้างสบายดีไหม
เออคุณเป็นใครคะ
เราฟ้าไง หัวหน้าห้องมหกทับหนึ่งจำไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวเราให้ดูรูปเก่าๆนะเผื่อจำเราได้
อ๋อ ป้านี่เอง แล้วนี่จะไปไหนอะ
เราว่าจะไปในเมืองอ่ะ ไปด้วยไหม
อืม ไปไป
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมไม่พาออกไปอีกเนี่ย
แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เออพี่คะ เดี๋ยวฉันไปกับเพื่อนก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าจะเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเอง
คราวหน้าคราวหลังคุณก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ มิจฉาชีพสมัยเนี้ยเหลี่ยมมันเยอะ
ยังไงฉันก็ขอบคุณคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ